เอาเปิดหนึ่งเอายกเจ้าอุ่นว่าไงปักเข้าไปเรียบร้อย เจ้าอุ่นเสิร์ฟมาเจ้าชิดเปิด เอายกเจ้าชิดว่าไงปักเข้าไป เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง ยกสองปักเข้าไป6-3นะครับ เอาเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่เจ้าชิดปักเข้าไปใส่เน็ตอีกแล้วโอ้โหเจ้าอุ่นหนีห่างไปแล้วครับเป็น7-3นะครับ เอาเปิด เอายกอยู่ที่เจ้าชิดกระทืบมาเรียบร้อย เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งยกสองน้องอุ่นว่าไง เรียบร้อย เอาเสิร์ฟไปเจ้าชิดเอาเจ้าชิดเปิดเสียเองนะครับ เอาละครับน้องอุ่นหนีห่างไปนะครับเป็น8-3อุ่นเสิร์ฟไปเจ้าชิดเปิดหนึ่ง ยกสองเจ้าชิดว่าไงปักเข้าไปเรียบร้อย3-8นะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าอุ่นเปิดเอ้าโอ้โหเจ้าอุ่นเปิดแตกนะครับเอาละครับ เจ้าชิดบางพีน้อยไล่มาอีกแต้มเป็น4-8นะครับ4-8นะครับ เอาชิดบางพีน้อยเสิร์ฟมาเจ้าอุ่นเปิดหนึ่ง ยกสองเจ้าอุ่นว่าไงกระทืบไปเรียบร้อย8-4นะครับ เปิดหนึ่ง ยกเจ้าชิดยอดเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
บางพีน้อยได้พร้อมครับ5-8
5-8นะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟดีด้วยเอาแล้วครับไล่มาเป็น6-8
บางพีน้อย
เจ้าชิด เสิร์ฟมาเจ้าอุ่นเปิดหนึ่ง เอายก เอา
7-8
7-8นะครับ
ส่ง
เอาโยกเข้ามาเจ้าชิดว่าไงปาดมาเอาปาดไม่ข้ามโอ้โหเอาแล้วครับ
ผ่านอาจารย์
น้องอุ่นหนีห่างมาอีกหนึ่งแต้มเป็น9-7เอาเจ้าอุ่นเสือไปเจ้าชิดเปิดหนึ่งยกสองกระทืบมาเรียบร้อย
7-9
เอายกเข้ามาเจ้าชิดปาดมาโดนเจ้าอุ่นเกี่ยวไป เอาแล้วเจ้าชิดมงมาเรียบร้อย เอาเปิดหนึ่งยกสอง ปักเข้าไป9-7นะครับน้องอุ่นเสือไปเจ้าชิดเปิดหนึ่งยกสองปักเข้าไป7-9นะครับ เอาเสิร์ฟมาน้องอุ่นเปิดเอายกเข้าไป ปักเข้าไปเรียบร้อยดี
ตะกร้อฟาว 10-7
10-7นะครับ เอาเปิดเอายก
ตะกร้อดีเป็นส่ง
7-10นะครับ เอาเสิร์ฟมาเจ้าอุ่นเปิด เอายก ปักโอ้ยเจ้าอุ่นเตะใส่เน็ต
พุทธบางพีน้อยได้แต้ม8-10
เอาลูกออกนะครับ
เปลี่ยนส่ง
10-8นะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง ยกสอง เอาหล่นมานะครับอยู่ที่น้องอุ่นเอากระทืบไปโอ้โห
11-8
11-8นะครับ เอาเจ้าชิดเปิดหนึ่งยกสองเจ้าชิดปักเข้าไปเรียบร้อย8-11นะครับ ชิดบางพี่น้อยเสิร์ฟมาน้องอุ่นเปิดหนึ่ง ยกสอง เอาละครับเจ้าชิด ปักเข้ามาเรียบร้อยนะครับ
บางพีน้อยได้แต้ม
เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง ยกสอง
พุทธบางพีน้อย
เอา10-11นะครับเจ้าชิดบางพี่น้อยเสิร์ฟมาน้องอุ่นเปิดเอายก ปักเข้าไป เรียบร้อย
แต้ม11-10
11-10นะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าชิดเปิดหนึ่ง ยกสองเอาเจ้าชิดทำพลาดเองนะครับ
น้องอุ่น
น้องอุ่นมะขามขึ้นแท่นไปแล้วนะครับ
และพักครั้งที่หนึ่งครับ
แต้มเดียวเกมไม่เกมนะครับ12-10เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งยกสองเจ้าชิดปักเข้าไปยังไม่เกมนะครับ พุทธบูชานะครับ
เป็นส่ง
12-10นะครับเอาเปิดหนึ่ง ยกสอง เรียบร้อย
2 10-12
10-12นะครับ เอาเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟออกนะครับ เกมไม่เกมนะครับ12-10เอาเปิดหนึ่ง ยกสองยืนจะชิดปาดมาเรียบร้อยยังไม่เกมนะครับ
แต้ม10-12
เอาแล้วครับเจ้าชิดบางพีน้อยไล่มาแล้วครับเป็น11-12ห่างกันแต้มเดียวนะครับ
ทำคะแนนรู้สึกว่าเกมพื้นที่ สร้างความกดดันให้กองเชียร์ทั้งสองฝั่งนะครับ ถือว่าออก
เริ่มสนุกท้ายเกมแล้วครับแต้มไล่มาเป็น11-12
วัดที่หัวใจแล้วครับความกดดัน พร้อม ตั้ง
11-12นะครับจะทันหรือไม่ทันนะครับเจ้าชิดบางพีน้อยให้คำตอบนะครับ เอาเสิร์ฟออกโอ้เอาแล้วครับอยู่ที่เจ้าอุ่นมะขามนะครับจะปิดเกมได้หรือไม่นะครับ ใน match point อีกครั้งหนึ่งนะครับ
นะครับครั้งที่สี่ครับ แต้มเดียว
แต้มเดียวเกมไม่เกมนะครับ
ต่อ11
12-11เอาเสิร์ฟไปเจ้าชิดเปิดเอาเจ้าชิดเปิดแตก
โอเค
จบเกม เจ้าอุ่นมะขามนะครับเอาชนะชิดบางพีน้อยด้วยสกอร์ 12 13-11นะครับ
ผลการแข่งขันครับ ขอบคุณนักกีฬาทั้งสอง ท่านด้วยน้องอุ่น